สำหรับคนไทยเราถ้าพูดถึงแมงดาทะเลอาจนึกถึงความเอร็ดอร่อยของไข่ที่เอามาทำเป็นอาหารได้หลากหลายโดยเฉพาะเมนูยำไข่แมงดาที่หารับประทานได้ยากเพราะต้องระมัดระวังพิษร้ายที่อาจซ่อนอยู่หากเผลอไปบริโภคแมงดาผิดประเภทเข้าไป แต่สำหรับในประเทศแถบทะเลแอตแลนติกสิ่งที่มีค่าที่สุดของแมงดาทะเลก็คือเลือดของมัน AbdulThaitube จึงขอชวนมาทำความรู้จักกับ 7 ความมหัศจรรย์ของเลือดแมงดาทะเลที่สามารถช่วยชีวิตมนุษย์ได้ 1. แมงดาทะเลเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์ แมงดาทะเลอยู่คู่โลกเรามาราว 400 ล้านปีก่อนยุคไดโนเสาร์ครองโลกมันมีการเปลี่ยนแปลงน้อยมากรูปร่างของมันในปัจจุบันนี้แทบจะไม่ต่างอะไรกับในยุคโบราณโดยรูปลักษณะเป็นตัวยูคล้ายเกือกม้าและห่อหุ้มด้วยกระดองที่แข็งคล้ายกับปูทำให้มีคำใช้เรียกในภาษาอังกฤษว่า Horseshoe Crab แต่ที่จริงแล้วมันเป็นญาติกับแมงมุมหรือแมงป่องมากกว่าโดยส่วนที่เรียวเล็กและแหลมที่ยื่นไปด้านหลังนั้นก็คือส่วนที่เป็นหางที่มีไว้ทรงตัวโดยใช้จิ้มกับพื้นทรายเพื่อตีลังกากลับตัวนั่นเอง 2. แมงดาทะเลมีเลือดสีฟ้า สัตว์ที่มีกระดองเปลือกแข็งหรือข้อปล้องในทะเลอย่างกุ้งและปลาหมึกรวมไปถึงแมงดาทะเลล้วนมีเลือดสีฟ้าหรือน้ำเงินเนื่องจาก Hemocyanin หรือโปรตีนในเลือดที่ทำหน้าที่ขนส่งออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆในร่างกายมีส่วนผสมของทองแดงหรือ Copper อยู่เป็นจำนวนมากจึงทำให้เลือดมีสีฟ้าต่างจากมนุษย์และสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังส่วนใหญ่ซึ่งมีธาตุเหล็กอยู่ในฮีโมโกลบินจึงทำให้เลือดมีสีแดง 3. แมงดาทะเลสามารถบริจาคเลือดได้ มีการจับเอาแมงดาทะเลมามัดและดูดเอาเลือดของมันออกมาโดยการเอาเข็มจิ้มลงไปตรงส่วนที่เป็นหัวใจจากนั้นมันจะพับตัวลงแล้วค่อยๆรอให้เลือดหยดออกมา โดยใช้เวลาประมาณ 1-3 วันซึ่งจะดูดเลือดออกมาราว 30% ของปริมาณเลือดที่มีอยู่ในร่างกายของมันทั้งหมดคล้ายๆกับการบริจาคเลือดของมนุษย์จากนั้นก็ปล่อยกลับแมงดาทะเลคืนสู่ท้องทะเล ซึ่งมันจะสร้างเลือดเพิ่มเติมขึ้นมาได้เองตามธรรมชาติ 4. เลือดของแมงดาทะเลดักจับเชื้อโรคได้ เลือดของแมงดาทะเลนำมาสกัดเอาสาร LAL หรือ Limulus Amebocyte Lysate ซึ่งมีคุณสมบัติพิเศษในการดักจับสารพิษที่เกิดขึ้นจากเชื้อแบคทีเรียในระบบทางเดินอาหาร อย่างเชื้ออีโคไล ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้ท้องร่วง โดย LAL นี้จะเข้ามาห่อหุ้มเชื้อโรคให้อยู่ในวงจำกัด ป้องกันไม่ให้แพร่กระจาย แต่ไม่สามารถฆ่าเชื้อโรคได้ โดยมีการเปรียบเทียบให้เห็นถึงประสิทธิภาพของ LAL ว่าใช้ LAL เพียงเล็กน้อย ก็จะสามารถตรวจหาเชื้อโรคที่มีขนาดเพียงเม็ดทรายในสระว่ายน้ำโอลิมปิกได้ จึงมีการนำเอามาใช้ในแวดวงทางการแพทย์ตั้งแต่เมื่อราว 50 ปีก่อน 5. เลือดแมงดาทะเลช่วยชีวิตมนุษย์ได้ การค้นพบคุณประโยชน์ของเลือดแมงดาทะเลทำให้ลดการใช้กระต่ายหรือสัตว์ทดลองทางการแพทย์ลงได้มาก ปัจจุบันมีการนำสารสกัดจากเลือดแมงดามาใช้ในการทดสอบการปนเปื้อนของเชื้อโรคในวัคซีนและอุปกรณ์ทางการแพทย์ก่อนที่จะมีการนำไปใช้งาน กล่าวกันว่าหากมีการค้นพบนี้ก่อนสงครามโลกครั้งที่2จะสามารถลดการสูญเสียทหารลงได้มาก เพราะทหารจำนวนไม่น้อยต้องมาเสียชีวิตไปจากการติดเชื้อที่บาดแผลเพราะความไม่สะอาดของโรงพยาบาลสนามมากๆพอกับทหารที่เสียชีวิตในสนามรบ ส่วนที่ประเทศญี่ปุ่นก็มีการนำเลือดแมงดาทะเลไปวิจัยเพื่อใช้ในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราและเซลล์มะเร็งอีกด้วย 6. แมงดาทะเลจำนวนมากต้องตายจากการบริจาคเลือด แมงดาทะเลราว 10-30% ต้องตายลงขณะให้เลือด และในช่วง 2-3 วันแรกที่ปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติ พวกมันราว 10-25% ไม่สามารถมีชีวิตต่อไปได้ ในขณะที่ตัวที่มีชีวิตรอดก็กลับไม่สามารถสืบพันธุ์ออกลูกออกหลานได้อีก นักชีววิทยาแนะนำให้มีการดูแลฟื้นฟูสุขภาพของแมงดาทะเลระยะหนึ่งก่อน แล้วจึงค่อยปล่อยลงสู่ทะเลเพื่อลดการสูญเสีย พร้อมๆกับมีการกำหนดปริมาณการจับแมงดาทะเลมาใช้ประโยชน์ทางการแพทย์เอาไว้ที่ปีละ 600,000 ตัว เพื่อให้พวกมันยังสามารถเติบโตได้เองตามธรรมชาติ โดยที่ไม่ถูกมนุษย์รบกวน และไม่สูญพันธุ์ไปจากโลกใบนี้ 7. เลือดแมงดาทะเลมีมูลค่าสูงมาก การจำกัดจำนวนการล่าแมงดาทะเลทำให้เลือดของพวกมันขนาดประมาณ 1 แกลลอน หรือราว 3-4 ลิตร มีมูลค่าประมาณ 60,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือเกือบ 2 ล้านบาท มีการนำเลือดของแมงดาทะเลมาใช้ในอุตสาหกรรมทางการแพทย์ทั่วโลก คิดเป็นเม็ดเงินหมุนเวียน ปีละ 50 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 1,600 ล้านบาท แวดวงทางการแพทย์ก็พยายามหาสิ่งที่มาทดแทนเลือดแมงดาทะเลเสมอมา แต่ยังไม่มีสิ่งใดที่มีประสิทธิภาพมากพอที่จะมาใช้แทนกันได้ AbdulThaitube ต้องขอบคุณแมงดาทะเลที่สละชีวิตเพื่อประโยชน์ของมนุษยชาติ ให้เรายังคงมีชีวิตอยู่ได้ในทุกวันนี้